สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเรา antihero นะครับ ผม seedling และคนอื่นๆ อีกมากมายนะครับกำลังเล่นเกม Top 11 2015 อยู่นะครับ อย่าลืมมาเล่นกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เล่นกันแค่ 4-5 คนมันไม่ค่อยสนุกครับ ต้องเล่นกันเยอะๆนะครับ โหลดที่ลิงก์นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ถ้าใครต้องการซื้อ coin FIFA 15 หรือ 16 นะครับหรือเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็มาที่เว็บ www.mmorog.com นะครับ เลือกซื้อจอยดีๆ ได้ที่ Joystick ไทยนะครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับ กับรายการ antihero นะครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมแลก shell นะครับ วันนี้มาแลก shell ดูนะครับ ว่าจะได้อะไรนะครับ เป็น 06 top 50บวก3นะครับ กับ 10 World Cup top 50บวก3นะครับ มา เรารับก่อนนะครับ สดๆร้อนๆนะครับ ผมไม่ขออะไรมากครับ ขอเฟอร์นันโด เอ้ยไม่ใช่โรเบโตคาร์ลอสเอ้ยซวยแล้วไปขอเฟอร์นันโดตอเรสหลุดมาทำไงเนี่ย อ่ะ top 10 World Cup top 50 10 World Cup ก่อนดีกว่านะฮิโกอินบวก3มาก็ได้นะครับล็อบเบนก็ได้โคเซ่ก็ได้อินเนต้าก็ได้ชไวนี่ก็ได้นะครับ5ตัวเนี้ย ขอเถอะ โอ้ยไอสัตว์ส้นตีนกูนึกว่าร้อยกับล้านทรคอสกี้แต่จริงๆไอตัวนี้มันพลังดีนะผมเห็นแล้ว เนี่ยแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมไปดูก่อนผมจำได้ว่าตัวนี้พลังดีผมเคยอยากได้เหมือนกันแต่ในตลาดไม่มีขายเลยตอนแรก พลังมันใช้ได้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหม พลังการยิง111วอลเล่110เนี่ยมันเป็นแบบกองหน้า ผมจำได้มันเป็นกองหน้าแบบปีกซ้าย ผมจำไม่ได้ว่ามันเคยเล่นให้ ให้บาเยิร์นหรือเปล่านะ แต่มันเก่งอะผมจำได้ นะครับมา เรามาลุ้น top 50อันนี้ดีกว่าครับ หาไม่เจออีกกูโอ้ ขอให้ได้ของดีๆเฮ้อ อยากดีๆกับเขาบ้างนะครับช่วงนี้ ไม่ค่อยได้ของดีเลย โอ้แอคเกอร์ จบกันครับไม่มีอะไรดีเลยครับ ไม่เป็นไรครับไหนๆครับเข้ามาแล้วนะครับผมก็อยากจะ มี shell นะครับก็ลองอันนี้ไหมนะครับเผื่อคนจะได้ไม่ต้องมานั่งเสี่ยงลองนะครับเดี๋ยวให้ผมลองให้แทนนะครับเป็นหนูทดลองนะครับ ผมรู้กันอยู่ว่าไม่ค่อยมีใครกล้าเปิดนะครับมันไม่ค่อยมีของดีนะครับมาเรามาเปิดสัก20กล่องกันแล้วกันนะครับ ไหนๆเข้ามาดูกันละ รัวๆไป <coughs> top 1บวก5มาทำไงเนี่ย top 206U นะครับ top 200นะครับจะให้ผมข้ามไหมคราวหน้าถ้าผมทำคลิปแบบนี้อยากให้ผมข้ามไปเปิดเลยก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับแต่ถ้าผมอยากดูอยากลุ้นไปด้วยกันก็ คอมเมนต์บอกก็ได้นะครับ top 100ออกนะครับ top 50เนี่ยแหละครับ Top 300นะครับ มีใครเปิด top 300 top อะไรได้ดีๆบ้างไหมครับ ผมเคยเปิด top 300 ก็ได้เวียร่า เคสโป 2 ตัว แล้วก็ได้พวกแบบ 20M หลายๆตัวเหมือนกันนะ top 300 แต่ top 200 ผมเปิดไม่เคยได้อะไรดีเลยนะครับ ผมว่า top 300 เนี่ยมันไม่กระจอกไปเลยตัวละ 5,000 ก็ตัวละ 10 ล้าน 20 ล้าน 30 ล้าน 100 ล้าน 200 ล้าน นะ แต่ไอ้พวก top 100เนี่ยจะได้อยู่กลางๆมา 7-8 แสน 5 แสนตลอดนะครับ ไม่ค่อยได้ของดีนะสำหรับผมนะครับ ก็ลองบอกกันมาได้นะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะทำซีรีส์แนะนำกลับมาแนะนำตัวอินดี้ บวกเยอะๆอะไรเงี้ยดีไหมครับ จริงๆแล้วผมไม่ได้อยากจะปั่นราคาตลาดหรืออะไรนะ ผมทำไปเพราะว่าผมก็อยากให้ น้องๆได้เล่นนักเตะที่มันเป็นแบบบางทีอาจจะไม่รู้จักไงเพราะว่าผมดูบอลมาผมก็ดูมา กี่ปีแล้ววะผมดูบอลมาตั้งแต่อายุ10 ขวบอะ24 ปีแล้วอะ มันก็เลยแบบได้รู้นักเตะพวกปี060อะไรเยอะๆมันก็เลยแบบเหมือนดูบอลมาเยอะกว่าก็ รู้จักชื่อเสียงเขาในชีวิตจริงแล้วก็มาหาดูในเกมแล้วมันก็ดีจริงๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ผมจะกลับมาทำ พวกนักเตะ คิดยอดอินดี้อะไรเงี้ยนะก็ถ้าชอบไงก็คอมเมนต์กันมานะครับมาเรารัวๆไปเลย ฮาวิกาเซีย บายบายอะไรวะไบเซ่ ตาออเล่ไอ้นี่มันเคยอยู่ยูเว่นี่วะ ปีนึงยืมมาจากนั่นโฮปาเรฮาอาเล็กอะไรเนี่ย เน่าโอ้คิมคาสตอม ใบสุดท้ายยังพอไหวนะครับ มาคาร์ลอสมาหน่อยเหอะ top 200กูรู้มึงชอบเลขนี้นะไปแทงหวยได้เลยนะครับ200ไม่มาครับอย่าแทงนะครับอย่าแทงแตกโดนแดกแน่นอนเอ้ยอินซากี้นี่ไงครับ top 200มานะครับ โบเนล่า ไมคอนนะยังดีครับยังดีครับ เอชสิง สงสัยนี่ดูตารู้เลยว่ามึงแดกเบียร์สิงมาเยอะ โอ้โหเดียร่า สุดท้ายเนี่ยแหละครับมันต้องคาร์ลอส ไม่ใช่ครับ top 100เนี่ยไม่เคยได้อะไรดีเลยคัดซะหน่อยไหม คัดสัก12 ตัวไป ถ้าโดออกนี่คือมันไปแย่งที่คาร์ลอสเลยนั่นน่ะ คิมคาสตอมอีกแล้วล็อกไปอีกแล้วกาลีน่ามึงอย่าต๊อตตี6ตัวอีกนะ เอสเซียนครับยังดีครับยังดีครับ ยังสวยงามอยู่นะครับมา ของแท้มันอยู่ตรงนี้แหละครับคัด 2-3 ตัวพอ3ตัวไป โอ้อาเย็นร็อบเบนนะครับ นักเตะคนไหนเย็นที่สุดนะครับ แอร์เย็นร็อบเบน แอชลีย์โค คาราบาโลมาหน่อยนะ ฟันเดอร์ฟาร์ด โรซิกี้จบกันครับ ของแท้ไม่ออกครับ มาของเก๋ๆนะครับ ก็นั่นแหละครับ ทั้งคลิปนะครับ ก็ ลองไปแลก shell กันดูนะครับ 50 บาทก็ได้นะครับ ผมคิดว่าช่วงนี้การีน่าเขากำลังแบบอยากให้คนเหมือนแบบกลับมาเล่น FIFA Online 3เยอะนะครับ เพราะว่าคนอาจจะไปเล่นแลกนั่นล็อกหรือเล่นอย่างอื่นนะครับ เขาเลยต้องการให้แบบเนี่ยมีกล่องออกมาให้เยอะ มีให้แลก shell มีนู่นมีนี่เยอะนะครับ แล้วช่วงนี้ตีบวกสังเกตไหมครับจะตีติดยากหน่อย ผมตีดีบาร่า1+1แตกไป7คู่อะครับ14ตัวนะครับ ผมตีฮิโกอินขึ้นบวก5แตกไป3รอบแล้วครับ มันยากจริงๆครับช่วงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งตีบวกกันเลยครับนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe พูดไม่ได้แล้วกู อย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะครับ ขอบคุณมากครับ